เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอนอานนทกทนายความแห่งเขาไกรลาศผู้ทนทุกข์ แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจไอ้ปลายูดมันแสนสุดเลวระยำเหลือกำหนดถึงทางด่วนโทเวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนบักตูบหมาหน้าคนคิงคองนี้มีเมียรักวิตฐานบริวารลูกสามแม่คือดอกผล พึ่งไม่ได้เห็นแก่ตัวคิดแต่ตนสี่องค์ชายไม่เคยสนเจรจาแม้นรักใครรักแป๊บเดียวแล้วชังตอบให้รอบคอบจงคิดอ่านสลิ่มจ๋ารู้สิ่งใดก็ไม่สู้เปิดกะลารู้รักษาความเป็นคนเป็นยอดดีจงติดตามความฟรีดอมกลับมาเถิดให้ประเสริฐที่มาเกิดมีศักดิ์ศรีอย่าหมอบกราบแม้ไม่ผิดโดนคดี ทาสทาสีจงหายวับไปกับตาสุนทรภู่หรือว่านอตราดามุสถึงมาผุดบทกวีให้กูด่าส่งบทกลอนข้ามมิติกาลเวลาเพื่อมาปลุกชาวประชากลาแลนด์คำไวยพจน์คำโบราณอ่านไม่ออกสลิมบอกว่าคำสูงต้องมองแงนลำบากกูคลังคำศัพท์ก็ขาดแคลนแต่งยากไปสลิมแล่นวิ่งกลับรูว่าจะอั้นว่าจะอี้อยากอู้เหนือคณะราษฎรก็อาจเบื่อไม่ชินหู ขออภัยต้องแปลงกลอนของท่านครูใช่ลบหลู่เขียนด้วยมือลบด้วยตีนเพราะจนตรอกบอกไม่ถูกจุกไปหมดอานนท์น้อยใช่กบฏใช่ผิดศีลผมขอเปลี่ยนเกวียนเทียมโคเป็นเครื่องบินคนได้ยินได้สติได้เปิดตา ประโยชน์เกิดณสถานแห่งหนไหน ขอยกให้หมู่ทวยเทพทุกทิสา อันความสัตย์จรัสราวอัปสราขออานนท์บุญนำพาเพราะพูดจริงเป็นทนายตัวน้อยๆจากบ้านนอกเป็นกระบอกกระจายข่าวกล้าเหมือนสิงห์แม้นกูยักษ์พวกสลิ่มก็ฝูงลิงรามเกียรติ์หล่นจากหิ้งเหมือนเป็นลางเข้าใจแล้วความคับแค้นของนนทกโดนดึงผมจนจิตตกดูเหมือนสางเทวดาผู้มากสักเลวทั้งบางมารังแกคนข้างล่างไม่เกรงใจ ดึงทุกวันผมก็บางกลางกระหม่อมเป็นหย่อมหย่อมเจ็บก็เจ็บทนไม่ไหว ไปร้านยาซื้อไลโอหนุ่มกรรชัยฉีดเท่าไหร่ก็ไร้ผลหมดหนทางง่ามเทโพชโดตีแปลงแรงตีปีกผมสองซี่ก็ล้านราวพ่อขุนช้างโดนกร้อนผมเหมือนหมอหยองติดตารางพวกมันอ้างล่าแม่มดแบบไทยๆไอ้นนทกถึงเป็นยักษ์ก็มีจิตมีชีวิตมีความคิดน้ำตาไหล มีความรักความภักดีถวายกาย ข้ารับใช้สั่งอะไรก็ทำตาม ค่าตอบแทนจากเหล่าเทพคือโขกสับ ให้คำนับให้ก้มกราบและห้ามถาม ศักดินาสูงคือดีต่ำคือทราม เป็นแค่ฝุ่นไร้ความงามละอองดิน แต่บิ๊กบอสที่แสนดียังมีอยู่ พระอิศวรเรียกมาดูกองทรัพย์สิน นนทกนิ่งเงินในแบงก์ก็พอกิน ขออย่างเดียวคือวินวินเทียบเทวา เป็นตำนานของที่มาลิงสู้ยักษ์ คนเคยรักต้องแตกหักยากรักษา เป็นถึงเทพผลาญแต่เงินไร้เมตตา ก็สมควรมรณาด้วยนิ้วมือ บักคิงคองลาชนีลิงผมแหว่ง อวดสำแดงอ้างองค์รามยักษ์อย่าหือ อ้างบุญหนักอ้างบุญคุณห้ามลุกฮือ หากใครดื้อคือคนบาปเนรคุณ พวกยักษ์ใหญ่ใจนักเลงก็ลุกสู้ ทุบไอ้ตู่ด้วยกระบองใหญ่100 หุน ดีดลูกคิดกูกำไรไม่ขาดทุน ยักษ์สามตาตายไม่สูญแผ่เผ่าพันธุ์ ยักษ์รุ่นใหม่เข้าไล่บี้พวกลิงแก่ ยักษ์ไฮเทคไร้หอกแส้ดาบมีดขัน ใช้มือถือคลื่นสัญญาณสื่อสารกัน free speech คือรางวัลความเสรี ขอจบกลอนนอนบนพรมบรรทมสินธุ์ กลอนกากกากจากก้อนดินก่อนเป็นผี รามเกียรติ์บุลลี่ยักษ์อ่านดีๆ ผู้ชนะคือคนที่เขียนตำรา ยักษ์ดีๆมีอยู่บนสวงสวรรค์ ชั้นจาตุเวสสุวรรณมีสามขา ศิลปินมาปรับแก้ให้งามตา ดูดีๆ ยักษ์สูงกว่าเหล่าฝูงลิง จบตอนอานนทกทนายความแห่งเขาไกรลาศผู้ทนทุกข์
คิดเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาชี